มันปวดหลัง
ไม่ได้ย่อเยอะหรอมันย่อนิดน้อย
ปวดหลัง
มันไม่ถึงกับต้องแบบ
นี่ดูตรงนี้
แค่นี้นิดเดียวใช่ไหม
นี่ไง
เดี๋ยวนี้เก่งเลยครับ ไม่
มันจะนูนขึ้น
ไม่
ถ้ามันนูนขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าเราไปก้มยกอะไรแล้วมันเคลื่อนนะตัวหมอนรองกระดูกมันเคลื่อน
ไว้ไม่ให้มันงอก็คือจะเข้าขาตึงๆนิดนึงก็งอนิดเดียวพอ
มันก็ต้องเกร็ง
นะ
ก็ส่วนใหญ่จะ
พอมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะทำให้ มันโดนเส้น
เยอะๆใช่ไหม
นานๆเข้าเนี่ย
เราก็จะอาจจะ
เป็นมาเท่าไหร่นะอาทิตย์หนึ่ง
น่องเนี่ยเพิ่มด้านนอกเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นด้านนอก
เพราะมัน
มากินเป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ปวดลงมานี่เลย ไล่ลงมานี่
ค่ะ
นี่มานี่เลย เข้านี่เลย
ค่ะ
ฝ่าเท้าเลย
ค่ะ
อันนี้ต้องเป็น S1 แน่เคลื่อน ถ้าเราจับดูตรงนี้นี่ hamstring เนี่ย hamstring แข็งปักเลย เจ็บไหม
เจ็บ
เห็นไหมตัวนี้จะแข็งเพราะว่ามันจะทำให้ตึงเส้นตึง ไล่ลงมา อันนี้จะนิ่ม เพราะว่าที่มันนิ่มคือมันโดนเส้น มันจะอ่อนแรงหน่อยๆขา กินยามาอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นเลย
ค่ะ
เนี่ยนิ่ม อันนี้นิ่ม อันนี้จะแข็งนะ อันนี้จะนูน อันนี้คืออาการตัวหมอนรองกระดูก เราก็ลองเช็คดู เจ็บไหม ไล่ดู ข้อ2ข้อ3เจ็บไหม ข้อ4เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บใช่ไหม4เริ่มเจ็บแล้ว5เจ็บไหม
ตั้งใจจะลง
5ก็เจ็บนะ
ลงให้
ตัว S สิเจ็บไหม นิดหน่อย ก็แปลว่า4 5 S1 ชามันชาไหม มันมีอาการชาไหมเวลาเป็น
ชาปลายตีน
ชาฝ่าเท้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
พวกนี้จะชาฝ่าเท้า ถ้ามันโดน S1 อะนะก็ชาปลายตีนใช่ไหม ชาฝ่าเท้า เป็นหมอนรองกระดูกนะ หมอนรองกระดูกเคลื่อน ไปยกของใช่ไหม
ยกค่ะ
ยกน้ำแข็ง ช่วงนี้น้ำแข็งขายดีเพราะมันร้อนไง
ค่ะ
มันปวด ตลอดเวลาไหม
ปวดตลอด
ปวดตลอดเลย
ค่ะ
ก็คือเลิกมา
ใช่
ปวดตลอด เดี๋ยวขยับให้มันนิ่มก่อน พอขยับให้มันนิ่มแล้วก็บิดเข้าคืนมันก็หายได้ ถ้ามันไม่ได้เป็นเยอะมันก็บิดเข้าคืนได้ บิดให้มันตัวสันหลังมันคลายตัวลงนะ พวกนี้มันเกิดจากการยกของ ยกของหรือว่า ยกสะสมอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วก็อาจจะเกิดจากที่ เคยเป็นมันก็ค้างๆอยู่ ใช่ไหมว่าเคยเป็นอยู่ใช่ไหม เคยเป็นเมื่อกี่ปีนะ
4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้วเคยเป็น ไปฉีดยาก็เหมือนบล็อกมันไปไงมันก็ไม่เป็นมันไม่ได้เคลื่อน แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีมันเราปิดจังหวะไปเคลื่อนให้ได้มุมมากขึ้นมันก็เป็นละ มันไม่มีมาแต่โรคเดียวกันเลย เรียงกันมาเลยวันนี้ มีแต่โรคเดียวกัน หมอนรองกระดูก หมอนรองกระดูกมัน โดนเส้นทั้งนั้นเลย เห็นไหม
แต่อันนี้ขยับได้ดีกว่า
เนี่ยกดไปกดมาก็เริ่มนิ่ม
แต่ก่อนน่าจะมีป้า
เพราะบางคนนึกว่าเป็นจากขาจริงปวดขาจริงไม่ใช่นะ พวกนั้นมาจากหลัง ต้องจัดการที่หลัง
ต้องมาปวดเวลาเดินกับเวลานั่งนาน
ของแฟนเขาเป็นข้อเท้าหายแล้วนะดึงเข้าคืนแล้ว อันนี้ก็ได้จะไปเข้าคืนได้ เท้ามันซนไง มันล็อกไว้แล้วดึงกลึกเข้าคืน ดีขึ้นเลย โชคดีไป อ่อนแรงด้วยนะเห็นไหมเนี่ย เดินก็จะ เนี่ยพวกเนี้ยเราต้องคลาย แฮมสตริงมากๆ โอ้โหดังกึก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 เลยเนี่ย
ก็ เวลาออกข้างนอกก็เดินเดินเดินเวลาทำอะไรก็นั่งเฉย
กลับไปต้องไปบริหารเลยนะเดี๋ยวจะมีท่าบริหารให้ มีท่าบริหารหมอนรองกระดูกแล้วก็มีท่ายืด ยืดก็ยืดไอ้แฮมสตริงยืดสลักเพชรเงี้ย มันก็จะดีขึ้น
ๆอืม
ถ้ามันคลายก็ทีเดียว คลายบิดเข้าคืนได้ก็ทีเดียวหาย
ไม่เคย เคยนวดบ้างแต่หลายโอ้หลายปีแล้วอะ จริงๆมันปวดตั้งแต่ช่วงหลังด้วยแต่ปวดตั้งแต่ช่วง ช่วง
อันนี้
อยู่ดีก็ปวดเลย
อ๋อ
พลอยบางคนมันนูนขึ้นมาอย่างนี้นะตั้งนูนอย่างนี้นะ มันเป็นจาก hamstring ไงถ้ามันนูนนะ ถ้าชันขาเราอะเนี่ยอย่างเงี้ย
คนทั่วไปเขาโดนนวดเนี่ยจะเป็นแบบ
เนี่ย เนี่ยถ้าตั้งอย่างนี้ไม่เป็นอันตั้งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อย่างนี้
เนี่ย
ตึง
คือว่ามันมี
ถ้ามันนูนนี่คือตรงนี้มันแข็งเห็นไหมมันจะสัมผัสเห็นไหมอันนี้ไม่เป็น เห็นไหมอันนี้ตั้งเห็นไหม อันนี้สอดปากกาได้ อันนี้ไม่ได้ มันต้องแก้ตรงนี้ hamstring ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราคลายตรงนี้นะหายนูนได้แล้วเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
อ๋อ
เจ็บมากเลยใช่ไหมมันจะ hamstring มันจะไทย
เดินเยอะ
อืม ก็มีที่เหลือนะ
ไม่ค่อยได้ยืด
เมื่อวานเช้านี่โอ้โหนูนมากเลย กด hamstring
อาจจะตัวเกร็งแล้ว
ขาตรงเลย
ไม่ค่อยได้ยืดด้วยใช้งานหรือเปล่า
ปวด ปวดน่อง
เนี่ยนะ
แต่ที่ปวดที่เคยปวดมันเริ่มหลัง
เจ็บไหม เจ็บมากเลย
เป็น ขา
เนี่ยจากการ hamstring ได้